พบกันใน EP ที่ 3 แล้ว นะครับ วันนี้เราก็จะมา คิดวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับคิดวิเคราะห์และก็แยกแยะ นะครับ ไปด้วยกันว่า มันคือ ผีไม่ผีนะฮะ ผีไม่ผีนะครับ นี้เรามีช่วง เพิ่มมาอีกช่วงหนึ่งแล้ว เราจะให้เพื่อนๆ นะครับส่งคลิป เล่าเรื่องประสบการณ์ ที่คุณเจอ แล้วคุณสงสัย ว่ามันคืออะไร มันคืออะไรกันแน่ แล้วเราก็มาช่วยกัน วิเคราะห์ไปด้วยกัน ไปพร้อมกันนะครับ คือผมอยากให้ เพื่อนๆช่วยกัน เล่าเรื่อง ที่ตัวเองประสบมานะครับ เรื่องที่พบกับตัวแล้วหาคำตอบไม่ได้ ว่ามันคืออะไรกันแน่ ส่งมา ใน LINE นะครับ ID Line Ashitastudio นะฮะเดี๋ยวจะขึ้น ไว้ที่ข้างล่างบอกนะครับ ใต้คลิปนะฮะ ส่งมาทาง ID Line หรือจะส่งมาที่ อีเมลเลยก็ได้นะครับ แล้วมาเปิดฟัง ไปด้วยกัน นะฮะ เทปแรกนี้ก็มาจาก คุณ วสันต์นะครับ หนุ่ม ชลบุรีนะครับ จากพนัสนะครับพนัสชลบุรี ก็มีประสบการณ์แปลกๆมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ เดี๋ยวเรา ไปฟังพร้อมๆกันครับ ไปครับ
นี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผีนะครับ ซึ่ง มันเกิดขึ้นเมื่อ หลายปีก่อนนี้นะครับ ผมได้ไปถ่ายรูปงาน ศพแถวดอนเมืองนะครับ เขาเป็นวัดแห่งหนึ่งแถวดอนเมืองนะครับ ก็ เราตรงศาลาที่จัดการ ศพนะครับ ก็จะมีศาลตายาย อยู่หลังหนึ่ง เป็นศาลตายายที่ดูแลปกปักรักษาเป็นเจ้าที่เจ้าทางอะไรประมาณนี้นะครับ เราซึ่งผมเป็นคนที่แบบว่า เคารพ หรือว่าศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นะครับ เวลา ไปเจอ ศาลตายายหรือว่าอะไรเนี่ย เราก็จะต้องไปไหว้ไป
อืม
กราบสักการะขอพรอะไรเงี้ย ผมก็เลย ไปที่เซเว่น ไปซื้อน้ำเปล่ามาขวดหนึ่งแล้วก็เอามาไหว้ ศาลตายายนะครับ ก็นั่ง ภาวนาขอพร ขอให้งานศพนี้ ราบรื่นเจ้าภาพขอ เมตตาในการ ดำเนินการถ่ายรูปให้ราบรื่นอะไรประมาณนี้นะก็ ให้เจ้าภาพเมตตานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้ราบรื่นนะ จน พิธีการอะไรต่างๆที่ผมดำเนินการถ่ายภาพงานศพ จนจบงาน ด้วยดีนะครับวันนั้นก็ถ่ายรูปผ่านไปด้วยดีนะครับ พอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บผมก็เลย เข้าไปลาเจ้าภาพนะครับเพื่อที่จะกลับบ้านนะครับ พอลาเสร็จปุ๊บผมก็เดินไปไหว้เจ้าที่อีกทีหนึ่ง เป็นศาลตายายผมก็ ไปไหว้อีกครั้งหนึ่ง ก็ขอพรอีกรอบหนึ่งบอกว่าขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ อย่าได้มีอุปสรรคใดๆมาขวางกั้นนะครับอะไรเงี้ยก็พอหลังจากไหว้ศาลตายายอีกทีหนึ่งผมก็เดินไปที่ ป้ายรถเมล์เพื่อที่จะไปรอแท็กซี่นะครับ ป้ายรถเมล์นี้ก็จะอยู่ ด้านข้างวัดอะไรเงี้ยผมก็ เดินไปถึงป้ายรถเมล์ปุ๊บก็รอรถประมาณ20นาทีได้ ผมก็ ยืนรออยู่นั้น พอหลังจากผ่านไป20นาทีปุ๊บผมก็ เห็นแท็กซี่คันหนึ่งมา ขับรถ มาผมก็เลยโบก <coughs> โบกแท็กซี่เพื่อที่จะกลับบ้าน ผมก็พอโบกได้เสร็จปุ๊บผมก็ขึ้นรถแท็กซี่ไป ระหว่างที่รถแท็กซี่ออกตัว ที่จะไปบ้านผมนะครับไปทางเขตดุสิต ผมก็เลย คุยกับแท็กซี่อะไรเงี้ยคุยไปเรื่อยทักทายตามภาษา คนมีมนุษยสัมพันธ์อะไรเงี้ยครับ <coughs> ก็เลยสอบถาม แท็กซี่ว่า เป็นไงบ้างที่ ขับ ใช้ลูกค้าเยอะไหมอะไรเงี้ย เขาบอกก็พอได้นะ แล้วแท็กซี่ก็หันกลับมา เหลือบมองที่กระจกมองหลังเนี่ย เขาก็หันมาถามผมว่า เอ้า คุณ อ้าวแล้ว ตายายที่ยืนอยู่กับคุณน่ะ ตายาย ที่ยืนอยู่กับคุณน่ะไม่มาด้วยเหรอ เขาไม่มาด้วยเหรออะไรเงี้ยเห็นยืนอยู่กับคุณนะอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เหวอ
อืม
เฮ้ย ใช่เหรอ พี่เห็นใครนะอะไรเงี้ยเราก็ถามเพื่อความแน่ใจอ๋อตายายที่ยืนอยู่กับคุณน่ะยืน ส่งคุณขึ้นรถอะอะไรเงี้ย เราบอกเราก็ชะงักไปนิดนึงอะไรเงี้ย แล้ว เราก็ตอบแท็กซี่ไปด้วยความตกใจ ใน คำพูดที่แท็กซี่ถามมาแล้วก็บอกว่า พี่ผมมาคนเดียวผมไม่ได้มาหลายคนนะ เอ้า แล้วตายายที่ยืนอยู่กับข้างคุณเนี่ยเขาไม่มากับคุณเหรออะไรเงี้ยเขาก็ถามย้ำอีกทีนึง ผมก็ผมอยู่คนเดียวผมยืนอยู่คนเดียวนะผมไม่ได้ยืนอยู่กับตายายอะไรที่ไหนอะไรเงี้ย ผมก็เหวอ <coughs> หลังจากนั้นแท็กซี่ก็ งง มึนใหญ่เลยอะไรเงี้ย ผมก็เลยบอกเฮ้ย ตาลายแล้วมั้งแท็กอะไรเงี้ยตาลายมั้งแท็กซี่พี่แท็กซี่ พอหลังจากนั้นเขาก็ขับผมมาส่งบ้านผม แถวเขตดุสิตนะ ขับมาจนถึงแล้ว ก็ ลงรถไปอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือประสบการณ์ที่แบบว่า ที่เจอมา บนรถแท็กซี่เขาทักมาอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ <laughs> ลุกขนพองเหมือนกันนะครับ อะไรที่แบบว่าที่เรามองไม่เห็นน่ะแต่ บางคนอาจจะมองเห็นก็ได้นะครับ นี่ก็คือประสบการณ์เรื่องเล่า เรื่องผี ที่ผมเคย ได้เจอมา ในคืนนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่มาเล่าสู่กันฟัง นะครับ ขอบคุณครับ
ก็ ต้องขอบคุณ คุณวสันต์ด้วยนะครับที่ส่ง เรื่องราว แปลกนะครับเรื่องราวที่ พิสดารที่ไปเจอมาที่ งงว่ามันคืออะไรมันคือ ผี หรือไม่ผีนะครับเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกยังไงฮะรู้สึกว่ามัน คือผี หรือใช่ผีครับ แต่ หลังจากที่ฟังนะครับที่พี่ วสันต์เล่านะครับวิเคราะห์ได้ว่า อย่างที่โบราณเขาบอกครับไปไหนเนี่ยมือไม้อ่อนไปไหน ไปลามาไหว้ รู้จักกราบไหว้ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับไปตรงไหนก็อยู่ได้สบายครับไปอยู่ตรงช่วงตรงนั้นเขาก็จะช่วยดูแลแสดงว่า คุณตาคุณยายนะครับคู่นั้น นะครับศาลตายายก็คง เป็นห่วง นะครับเป็นห่วงพี่วสันต์ที่แบบว่าทำงานดึกๆแล้วก็กลับ แล้วก็ด้วยที่พี่วสันต์เอาน้ำ นะครับ ไปไหว้ นะครับมันก็เลยเหมือนเป็นการสื่อ นะครับว่าเอ้ยคนนี้มันคนดีนะ รู้จัก ให้คนอื่นรู้จักเผื่อแผ่และรู้จักการเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ไปในสถานที่นั้นๆนะครับเขาก็เลยมาดูแล นะครับ ถ้าคนแบบนี้อย่างคุณวสันต์เนี่ยพี่วสันต์ไปไหนมาไหนสบายครับ ไปอยู่ในที่หลงทิศหลงทางไปนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะช่วยดูแลครับรักษาความปลอดภัยให้เพราะนั้นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตคือ นะครับความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับไปลามาไหว้ นะครับรู้จักเคารพ นะครับ เพราะว่าคนสมัยนี้จะไม่ค่อย มีมารยาทกันถ้าคุณฝึกมารยาทไว้ เป็นนิดเลยติดตัวเนี่ยไปที่ไหนใครก็รักแน่นอนครับไม่ว่าจะ คนพูดผีเทวดาไปไหนใครก็รักครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ต้อง ลากันเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเรื่องเล่า ประสบการณ์นะครับที่พบมาประสบการณ์แปลกๆที่จะมาแชร์ เรื่องราวสนุกๆเรื่องราวให้ เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับในช่วง เพื่อนเล่าผีนะครับก็ ติดต่อมาได้ทาง LINE แล้วก็ อีเมลได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ